ก็สวัสดีนะคะเพื่อนๆชาวบานไม่รู้โรยออนทัวร์ วันนี้นะคะเรามาอีกแล้วกับทริปวันเดียวก็เที่ยวได้นะคะด้วยภารกิจ ทั้งงานประจำแล้วก็ภารกิจ ของครอบครัวที่ต้อง มี ทำอย่างต่อเนื่องก็เลยพาเพื่อนๆมากับทริปวันเดียวก็เที่ยวได้พี่ซิมนะคะจากบานไม่รู้โรยออนทัวร์มีเพื่อนๆถามมาอยู่ว่าพี่สองคนชื่ออะไรวันนี้นะคะเราก็เลยมีโอกาสแนะนำตัวกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ก็เลยพาเพื่อนๆมานะ
ครับ
จุดชมวิว
สวัสดีครับเพื่อนๆหนุ่ยบานไม่เลินทัวร์
ค่ะ พี่ซิมค่ะ
เพื่อนเพื่อนเพื่อนถามมาชื่ออะไร
เราก็เลยแนะนำตัวกันนิดนึง
หนุ่ยนะครับจากช่องบานไม่เลินทัวร์
ค่ะ
วันนี้เป็นทริปวันเดียวที่เราจะพาไป
ก็เที่ยวได้ ค่ะ
ไหนเดี๋ยวเพื่อนๆตามไปดูอันนี้ก็
ว่าเราจะพาเพื่อนๆไปที่ไหนแต่ตอนนี้เรามาที่จุดเช็คอินอีกจุดหนึ่งที่อยากให้เพื่อนๆแวะ
ใช่
ค่ะถ้าเรา
บางตะบูน ใช่ไหม
ที่บางตะบูนเพราะว่าเรามาจากเส้นนาเกลือนะคะเราก็จะผ่านจุดนี้
บางตะบูน ปากอ่าวบางตะบูน ผ่านมาตรงนี้
มีลิงแสมมีจุดเช็คอินให้เพื่อนๆ
นี่ ใช่ มีร้านอาหารมี
ได้แวะถ่ายรูป ค่ะ
ศาลกรมหลวงชุมพรมีแล้วแวะไหว้แล้วก่อนเดินทางก็ได้เพื่อน
เราแวะถ่ายรูปเช็คอินกันได้ที่นี่นะคะวิวสวยมากเลย
สวย
ค่ะไม่มีค่าใช้จ่ายทางเข้านะคะเข้ามาได้เลย
แต่ตอนนี้อากาศมันจะ ตอนนี้อากาศมันจะร้อนไปหน่อยนะ
ใช่ตอนนี้ก็ใกล้ๆเที่ยงก็จะร้อนนิดนึง
ร้อนไปหน่อยนึง
ค่ะแต่ก็ได้แสงนะคะจะได้แสงสวยๆกลับไปค่ะ
มัน แสงสวยๆ น้องๆก็มีอยู่ เดินไปเดินมา
มีลิงให้ถ่ายรูป
อย่าให้อาหารนะอย่าให้อาหาร
ค่ะเรามาแวะถ่ายรูปได้แต่อย่าแนะนำอย่าให้อาหารเขา
แวะถ่ายรูปได้อย่าให้อาหาร เดี๋ยวเจอกันเพื่อนๆเดี๋ยวเจอกัน
เดี๋ยวเจอกันนะคะว่าเราจะพาเพื่อนๆไปตากอากาศกันที่ไหนติดตามค่ะ
อันนี้ถนนเลียบชายหาด แหลมพักเบี้ยเข้าไปชมได้นะแหลมพักเบี้ยแต่เรายังไม่ได้เข้าเลย ผ่านทีไรก็ไม่ได้เข้าเลยแหลมพักเบี้ยนะ อยากจะเข้าอยู่แต่ช่วงทุกวันนี้มันร้อน
อากาศก็ตามนี้นะคะเพื่อนๆเรามานี่ก็ ข้างนอกอยู่ที่32องศานะคะ ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่เลย ก็เลยเลือกมาตากอากาศกันเพราะว่า บรรยากาศ
ทางสายนี้พามาบ่อยใช่ป่ะ
ใช่เราเรียกว่าเส้นนาเกลือนะคะ เราเข้ามา วิวทิวทัศน์ กับการเดินทางที่จะสะดวกกว่าเส้นเพชรเกษม เราก็เลยเลือกใช้เส้นทางนี้ดีกว่า
ของกินก็ไม่เยอะนะ
ใช่ข้างทางก็จะมีร้านถ้าสมมติมาเสาร์อาทิตย์นี่เพื่อนๆซื้อเป็นร้านปูค่ะใช่เขาจะมารวมตัวกันแล้วก็ตั้งจุดขายเป็นจุดๆไปนะคะเฉพาะเสาร์อาทิตย์นะเรามาวันธรรมดาก็จะ
โอ้
ยังไม่มีมาตั้ง
แต่ก่อนถึงบางตะบูนเมื่อกี้ที่เรานั่นนะ
ใช่
ร้านอาหารเยอะมากนะ
ใช่ถ้าเพื่อนๆแบบ
ร้าน
เข้ามานั่งทานร้านอาหารนี่เลือกไม่ถูกเลยเพราะว่าเยอะมาก เลือกทานไม่ถูกเลย เพราะว่าเส้นนี้จะเป็นเราหลบมาจากเส้นเพชรเกษมนะคะเราเข้ามาเรียกเส้นนี้จะ ของกินของฝากแล้วก็ดงปู
บาง
มี
คนก็เรียกอะไรทองโคนใช่ป่ะ
ครบ ใช่
บางคนก็เรียกบางตะบูน
เส้นคลองโคน ใช่เราจะเรียกเส้นบางตะบูนกันมากกว่าเพราะว่า
เป็นเดียวกัน
มีจุดชมวิวมีอะไรที่แบบ ให้เราได้เลือกถ่ายรูป แต่บางคนเขาแวะเข้าปั๊มหรืออะไรเขาก็จะเลือกเส้นนู้นแต่ว่าถามว่าปั๊มมีไหมก็มีนะคะแต่ว่าจะอยู่ไกลๆกันนิดนึง
ปั๊มเล็ก
ใช่แต่ว่าเราเลือก เติมมาเต็มแล้วเราก็เลือกเข้าเส้นทางนี้รถแออัดหรือว่าไฟแดงเนี้ยแทบจะไม่มีเลย มันเป็นทางโล่งๆแล้วก็ได้ดูวิวทิวทัศน์หรือว่าเพื่อนๆจะ จอดเช็คอินก็ได้นะคะ นะคะทางเข้าของฟาร์มทะเลตัวอย่างนะคะ ร่มรื่นตั้งแต่ทางเข้าแล้ว ค่ะเราจะได้เห็นระบบนิเวศนะคะ ทั้งทางด้านข้างทางเข้าแล้วก็ด้านใน อันนี้พาน้องๆหนูๆมาศึกษาธรรมชาติแล้วเรายังจุดเช็คอินสวยๆกลับไปอีกนะคะตรงนี้ก็เป็นจุดเช็คอินอีกที่หนึ่งนะคะเป็นฟาร์มทะเลตัวอย่าง เราเข้ามาตั้งแต่ทางเข้าเข้ามานะคะเพื่อนๆแวะเข้ามาได้เพราะว่าตรงเนี้ยถ้าตอนเป็นตอนเย็นน่าจะร่มรื่นมากๆเลยตอนนี้ที่เรายืนก็คือลมแรงๆนะ
มันเป็นทะเลนะ
ใช่เป็นปากอ่าวทะเล
ทะเลตัวอย่างฟาร์มทะเลตัวอย่าง
ใช่มีจุดต่างๆให้เราแบบ
นะ
ได้เข้ามาเช็คอินแล้วก็มาศึกษาเกี่ยวกับ การระบบนิเวศของ สิ่งต่างๆที่เขาเอามาเลี้ยงจะเป็นปลาจะเป็นองุ่น สาหร่ายพวงองุ่นจะเป็นปลาจะเป็นกุ้งเป็นหอยนะคะเขาจะมีจุดต่างๆให้เราแบบ เข้ามาศึกษาระบบนิเวศแล้วก็พาน้องๆมาเรียนรู้ได้ ค่ะ
อันนี้เป็นปลากระพง
ปลากระชังปลานวลจันทร์นี่ปลานวลจันทร์ทะเล <laughs> ใช่
เหรอ ปลานวลจังเหรอเพราะนั่นน่ะนวลจังทะเลใช่ไหม
ใช่แล้วก็ตรงนู้นเป็นสาหร่ายพวงองุ่น
นั่นนั่นนั่น นั่นนั่นว่ายขึ้นมาฮะเป็น
ตรงนี้เขาเปิดตั้งแต่ 8 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกานะคะถ้าเพื่อนๆมาพาน้องๆเข้ามานะคะน้องๆหนูๆเข้ามานะคะ
อืม อืม อืม
ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะเรา เอา บัตร
แลกบัตรประชาชนแลก
แลกกับทางเข้าใช่
อันนี้ร่มรื่นนะเพื่อนๆร่มรื่น
ใช่ นี่นะคะเพื่อนๆสาหร่ายพวงองุ่นเราจะบอกอีกอย่างหนึ่งนี่
นี่เพื่อน
สาหร่าย
สาหร่ายพวงองุ่นนะ
ใช่
สาหร่ายพวงองุ่นโอ้โห อ่ะสาหร่ายพวงองุ่นเพื่อนๆโอ้โห อ่ะเพิ่งเห็นก็รู้ตัวจริงจริงต้นจริงๆวันนี้นะเนี่ย
ใช่ ใช่หรือเปล่าวะ
ใช่ดิ
ไหน
ร่มรื่นดีไหมร่มรื่นดีนะ
ใช่ คือแดดเนี่ยทำให้เราได้ภาพสวยๆแต่ก็คือลมอ่ะ มีตลอดเลยลมจะ
ลมเย็นนะแต่ว่าถ้าออกแดดมันจะร้อนนะแต่ทีนี้มันมีศาลาให้เข้าพักร่มได้
ลมโฟตลอดเลยใช่ ใช่ สาลายเข้ามานั่งพักนะคะเพื่อนๆน้องๆเข้ามาก็มาอยู่จุดตรงนี้แล้วก็เช็คอินกันได้
มีศาลาให้พักร่ม มีศาลาให้พักร่ม
ลมแรงลมโฟดีมากเลย
ลมแรง นั่นเด้อ แล้วดูปากอ่าวเป็นอ่าว อันนู้นเขาน่าจะหาหอยหาอะไรกันนะแต่
ตรงนู้นก็จะเป็นป่าชายเลนนะคะน่าจะมีลิงแสมทิน แล้วก็มีจุด สกัดน้ำทะเลนะคะที่เขาทำเป็นแนวเขื่อนไว้ ก็คือตรงเนี้ย ถ้าเพื่อนๆเข้ามาเนี่ยได้ทั้งความรู้ด้วยแล้วก็ได้ภาพสวยๆไปแน่นอนเลย
ใช่ความรู้มี ความรู้มีเขาก็อะไรนะโครงการ
โครงการ
ของในหลวงใช่ไหม
ของในหลวงเรานี่เองนะคะ สวย แต่งตัวสวยๆมาถ่ายรูปได้นะคะ ก็จะเป็นอีกหนึ่งทางผ่านนะคะของ ที่เราจะไปกัน จะไปหาดที่เราไปกันเดี๋ยวเราจะดูว่าเราจะไปที่ไหน
นี่ปลาการ์ตูน ปลานีโม่ลิงทะเล นี่ครับบ่อเลี้ยง ปลาเก๋าปะการัง ปลาเก๋า ปลาหูช้าง ดูปลาเก๋าครับ เก๋าไม่เก๋าตัวเบ้อเริ่มเลยครับโอ้โห นี่ครับ นี่ครับเพื่อนเพื่อนหอยมือเสือ นะเพื่อนเพื่อนใครไม่เคยเห็นของจริงนะครับ ก็แวะเข้ามาดูได้นะครับ นี่นะครับ หอยมือเสือ ครับเพื่อนๆนี่เราก็มาถึงแล้วนะครับผมเพื่อนๆหาดหัวตาลเพื่อนๆหาดหัวตาล บรรยากาศก็ลมแรงดีเหมือนกันอ่ะแต่ไม่ร้อนนะเพื่อนๆหาดหัวตาลเล่นน้ำได้ตกปลาได้เห็นคนก็มาตกปลากันหาหอยหา ปลากันเห็นก็ตกปลากันได้นะเพื่อน นั่งชิวๆ บรรยากาศดีมากเพื่อนๆ สำหรับเรา วันเดียวครับผมวันเดียวเที่ยวได้ พักผ่อน มาพักผ่อนกันได้ตลอด หาดหัวตาลเป็นหาดสงบ แต่ถ้าเกิดเราแบบ ชอบคนเยอะๆก็เลยขึ้นไปหน่อยก็จะเป็น นู่นเลยชะอำเลยครับ แต่นี้โอเคอยู่บรรยากาศเงียบๆมีคนมานั่งเล่นมี ตอนนี้มาถึงแล้วนะครับหาดหัวตาล หาดที่
ย่างอะไรก่อน
ย่างกุ้งก่อน
ย่างกุ้งนี่พม่าไหม
ไม่ใช่เลย เพชรบุรี
<laughs>
<laughs> หาดหัวตาล
โอ้โห
โหลมแรง
น่ากินจังเลย
ลมก็แรง
ลมแรงมากอ่ะ
โอ้โหสุดๆลมแรงสุดๆ
หมูโตนมองแม่แล้ว โอ้โหลูกลิ้นบอกแล้ว
มาถึงแล้วทำอะไรเนี่ย
ปิ้งย่างอาหารทะเลค่ะ
ที่ไหนที่ไหนเนี่ยหาดอะไรเนี่ย
อันนี้ เราพาเพื่อนๆมาที่หาดหัวตาลนะคะ
หัวตาล
เป็นชายหาด ที่ค่อนข้างจะเงียบสงบ แล้วก็
ร่มรื่นมากนะร่มรื่น
แต่ลมเย็นมากค่ะ
ลมเย็นร่มรื่น
ใช่บรรยากาศดีมากเลยแล้วก็
ดูน้องดิดูน้องดิ
ใช่น้องฟินเลยค่ะดอนนอนฟินเลย
โอ้ยน้องฟินมีอะไรไหนมีอะไรกินช่วงนี้
ก็พาเพื่อนๆมา เราซื้ออาหารจากมหาชัยมานะคะแล้วเราก็มาปิ้งย่าง
โอ้
ค่ะ
มีอะไรบ้างเนี่ย
อันนี้หอยเชลล์ค่ะอันนี้กุ้ง
กุ้งด้วย
ตัวใหญ่
โอ้ย
ค่ะแล้วก็โอ้
โอ้โห
ตัวใหญ่ ค่ะแล้วก็หอยแมงภู่ย่าง ค่ะตามด้วยเห็ดย่าง กับแก้ม
ดูน้องสิ
แล้วก็
โอ้โหจิ้มซีฟู้ด
น้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะเราทำเอง แล้วก็หอยเชลล์มาทานกันค่ะเพื่อนๆ
แล้วเดี๋ย
แล้ว
วจะพาเพื่อนๆไปดู
ใช่เดี๋ยวแดดร่มลมตกเราจะพาไปที่เลียบชายหาดนะคะเราจะพาเพื่อนๆไปชมบรรยากาศยามเย็นอีกครั้งหนึ่งแวะทานอาหารกันก่อนค่ะ
บรรยากาศ นะ จ้า
ตรงนี้ก็คือหาดหัวตาลนะคะที่เพื่อนๆมาเช็คอินได้แล้วก็บริเวณด้านหน้านี้ก็ จัดพ็อปนั่งชิลได้หมดเลยนะคะแล้วก็จะมี จุดที่มีคำเตือนนะคะสำหรับ เพื่อนๆที่มาก็คือปฏิบัติตัวตามนี้นะคะเพราะว่า เวลามี อุปสรรคใดๆก็คือตามนี้เลย ค่ะ นี่นะคะ กฎระเบียบ6ข้อนะคะปฏิบัติกันด้วยเพราะว่าตรงนี้ เป็นมาตรฐานของทางหาดที่ให้ใช้บริการ ค่ะเพื่อนๆตอนนี้ แดดร่มลมตกแล้วนะคะเราก็พาเพื่อนๆ ไปดูจุดเช็คอินนะคะที่หาดหัวตาล ตอนนี้เราก็พาหมูตุ๋นลงมาด้วย
ชมสถานที่กัน
ใช่เรามาดูสถานที่กัน
สถานที่เป็นยังไงไปดู
น้ำก็เริ่มขึ้นแล้ว แดดร่มลมตกแล้วมาหมูตุ๋นมากับแม่เร็ว
สถานที่กันเพื่อนๆ
ตรงนี้นะคะเพื่อนๆลงมา ถ่ายรูปนะคะ เซลฟี่ได้ ดูดิเนี่ยรถเข็นได้เลย น้ำลงแล้วได้แล้วเนี่ย แดดร่มลมตกแล้ว เป็นหาดที่แบบ เหมือนเป็นหาดของตัวเองยังไงไม่รู้
สงบเงียบ
ใช่
แต่ฝั่งนู้นก็จะ
คนไม่เยอะแต่ว่าเสาร์อาทิตย์น่าจะมีคนเยอะอยู่
ใช่แต่ถ้าคนพลุกพล่านก็ต้องฝั่ง
ใช่ถ้าคนเยอะๆต้องไปนู่นเลย
นู่นเลย
หาดเจ้าสำราญทางนู้นนะคะ
หาดเจ้าสำราญติดกันนะครับอัน
ตรงนี้จะเป็นหาดลับๆเขาเรียกว่าหาดลับๆหาดหัวตาลใช่
นี้หาดลับๆหาดหัวตาล หาดลับๆ
เพื่อนๆมีพ็อปมีอะไรเสื่อปูนะคะก็มานั่งได้ เล่นน้ำได้นะคะ ไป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 
บ๊ายบายบ๊ายบายหมูตุ๋นบ๊ายบาย บ๊ายบายหมูตุ๋นบ๊ายบาย
ค่ะเพื่อนๆ เราก็พาเพื่อนๆมาจนถึงตอนเย็นแล้วนะคะพระอาทิตย์จะตกดินแล้วนะคะ ก็ฝากหาดหัวตาลนะคะหรือที่ ใครๆเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า
หาดบ้านไร่
หาดบ้านไร่ ค่ะ
หาดบ้านไร่
จะอยู่ซอยที่เท่าไหร่นะ
ซอยถ้าเรามาจาก
หาดเจ้าสำราญ
หาดเจ้าสำราญประมาณ2 กิโลซอยเทศบาล2/14
ค่ะดูประปาสีฟ้านะคะแล้วก็เลี้ยวเข้ามา
บาสีฟ้า หาดสงบ
ค่ะ
ร่มรื่น
ใช่มันเหมือนหาดส่วนตัวนะคะแต่ว่ามีห้องน้ำแล้วก็มีห้องอาบน้ำให้
ถ้าชอบความส่วนตัว ถ้าชอบความส่วนตัว ชอบความส่วนตัว
เพื่อนๆสามารถเล่นน้ำได้
โอเคอยู่นะ
ค่ะ
เย็นๆเนี่ยเล่นน้ำได้แต่ว่า แต่คลื่นจะแรงหน่อย
ใช่ อุตุนฟินเลย ค่ะก่อนจากกันวันนี้นะคะก็ฝากช่องบานไม่รู้โรยออนทัวร์ไว้ด้วย
นะครับผม
นะคะฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ติดตามให้เราด้วยนะคะมีคลิปต่อๆไป เราก็จะพาเพื่อนๆมา หาจุดเช็คอินฟินๆนะคะเป็นทริปวันเดียวก็เที่ยวได้
วันเดียว สั้นๆ
ค่ะ
แป๊บๆกลับบ้านพักผ่อนอย่างเงี้ย
ค่ะ เราก็จะพาเพื่อนๆมา
เวลาไม่เยอะ
สบายๆชิลๆ ค่ะแล้วถ้ามีโอกาสนะคะได้ครั้งคืนเราก็จะพาเพื่อนๆไปกางเต็นท์เหมือนเดิม
เราจะพาไปกางเต็นท์กันแต่ตอนนี้เวลาไม่มีเราก็เลยอดกางเต็นท์
ค่ะ ใช่ ฝากเพื่อนๆด้วยนะคะบายไม่รอนทัวร์ค่ะ
งานเยอะ ครับผมบ๊ายบาย
บ๊ายบาย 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 บ๊ายบาย